นี่เจ้าหนูนี่เจ้าหนู
ครับ
ไม่ต้องไปเศร้านะรู้เปล่า
ทำไมถึงไม่ให้เช่าล่ะครับ
เดี๋ยวฉันน่ะจะหาทางพาเธอกลับบ้านให้ได้นะ
จริงเหรอครับ
จริงสิแน่นอนล่ะก่อนที่เราจะพาเธอกลับไปยังบ้านนั้นเราต้องใช้พลังงานที่น่าจะเยอะพอสมควรเลยล่ะนะ แต่ดูท่าหลังจากที่ยานของนายตกมาข้าวของก็ระเนระนาดกระจัดกระจายไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะมีอะไรเหลือใช้ไปบ้างแต่ที่แน่ๆคือเราต้องป้องกันตัวเองจากภัยอันตรายต่างๆจากเกมที่เราเล่น
แต่แต่เรายังไม่ได้เล่นเกมกันเลยนะครับ
แต่เราก็จะเล่นอยู่ต่อไปนี้ยังไงเล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นนี่ เราเอ่อบทว่ายังไงนะ <laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่โทษโทษทีโทษทีอืมเพราะถ้าเกิดว่าเราจะเล่นเนี่ยถ้าเกิดว่าเกมสนุกเราก็มีพลังที่จะมาสามารถสร้างยานของเราพานายกลับไปที่บ้านของนายได้แต่ถ้าเกิดว่าเกมไม่สนุกแล้วก็เราก็ต้องป้องกันตัวเองจากภัยที่มันจะลุกล้ำเข้ามาพื้นที่แห่งนี้ เราไม่รู้ว่าชะตากรรมของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงนะเออว่าแต่นายชื่อว่าอะไร
ชื่อปื๊ดครับ
โอเคเรียกฉันว่ามิสเตอร์ลี
ได้เลยครับมิสเตอร์ลี
โอเคก่อนอื่นเอาล่ะก่อนที่เราจะเดินทางไปหาเกมเล่นนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเกมใน Roblox จักรวาล Roblox เนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยต้องเข้าใจก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมด้วยว่าคุณผู้ชมเขาจะให้เราเล่นเกมอะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเกมสนุกก็อย่างที่ผมผมบอกเราจะได้มีพลังในการสร้างยานนี้ไม่รู้ว่าจะเรียกว่ายานได้หรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกมไม่สนุกก็รู้นะไอ้รูนั้นไว้ทำอะไร รูมันคุ้นๆเลย เออโอเคเอาล่ะเปิด
ครับ
ฉันอยากให้นายไปเอาโซฟานั้นยกโซฟากลับมาที่ให้มันที่เดิมสิมันจะได้นั่งได้
ได้ละครับ
ไป เอ้ย สุดยอด
แถวบ้านปื๊ดเขาเรียกว่าฟอส
<laughs> ถ้าเกิดว่านายมีฟอสเคลื่อนย้ายตรงนี้ได้ทำไมนายไม่เคลื่อนย้ายตัวเองกลับบ้านเลย
มันไม่ใช่วิถี
ไปไปไปนั่งนั่งไปนั่งไป
โอเคครับ
ฉันไม่รู้ว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถ้างั้น เราไปหาเกมเล่นกันเถอะและเกมที่เราจะสุ่มเล่นเพื่อช่วยตามหาอุปกรณ์ในการสร้างยานให้กับปืนนั่นก็คือเกม Shark Bite แล้วโอ้โหเราไม่มีเกมไหนที่จะเล่นแล้วใช่ไหมเลยมาเล่นเกมเก่าๆแต่อย่างว่านะเกมนี้มันอาจจะช่วยเราในการสร้างยานของแกก็ได้นะปืดนะ
อ๋อ
เอาล่ะแล้วเราต้องทำยังไงต่อฉันไม่ได้เล่นเกมนี้มานานแล้วล่ะ
งั้นลงมานั่ง เราต้องยิงมัน
แต่ช่วงนี้ยังควันหลงฮาโลวีนอยู่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราโดนกัดเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นฉลามด้วยเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า
โดยรถ งั้นเราไปเลยไหม
ไป อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกจะยิงอยู่ทำไมอยู่ดีจะกลายเอาไปเลยไหมแกใช้เส้นของแกซิไม่รู้ฉลามมันมีกี่ตัวแต่ดูท่าแล้วฉลามฉลามมันมีเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะว่าการติดเชื้อยังไงเราจะเปิด
เปิดว่าน่ายังจะมีตัวตัว
เปิดเปิดอย่าอยู่เฉยๆเปิด
อ๋ออ๋อเปิดเปิดโอ้โห
เปิดขับมาเรื่อยๆเปิดมันติดเชื้อเปิดโอ้โหเฮ้ยเปิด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 ระวังปืนปืนปืนช่วยด้วยเปิดเปิด
เอา เอา
เราน่าจะไปซ่อนตัวที่ไกลๆอ่ะแต่ว่ามันมันพวกฉลามมันได้เซนส์พวกเรานะสิ
น่ารัก อ๋อนั่นนั่นนั่นเห็นไหมทางขวา
ไหนไหนไหน
ไม่ได้นะติด
โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอา เอา
เอา
เอาเอาเอาเปิด
เอา
เปิด เอ้ยบางทีเราอาจจะเนียนไง เออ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 
ไม่น่าไม่ อ่า
เปิดเปิด เอาล่ะครั้งนี้ฉันไม่อยากที่จะนั่งสักเท่าไหร่
อ๋อ
มันยิงไม่ทันหนัดเดี๋ยวเปิดเปิดเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกตก ฉันอยู่บนนี้แหละจะได้ถนัด ยังไงยังไง ไปไปเปิดไปเปิดเปิด เปิด
เปิดถอยอยู่เปิดถอยอยู่เปิดถอยอยู่
เออ พอฉันดูดูแล้วเนี่ยนะ แมปเนี้ยมันก็สนุกดี แต่ว่ามันตายเร็วไปหน่อย เออ
ได้เฟิร์สจะพยายาม
เห็นไหม มีเดี๋ยวคนยืนตรงนี้ เอฟ
<laughs>
ซี ทั้งนั้น
พูดกันไม่ทันขาดคำ
เห็นไหม พวกนี้มันจะเป็นผีมาหลอกหลอนเราในฐานทัพนะรู้ป่ะ โอ้ดูดิผู้รอดชีวิต เราต้องรับผู้รอดชีวิตก่อนนะ ทุกคนขึ้นมา อ้า อ้า อ้าว
อ้าว
ไอ้นั่นเด็กนั่นหมุนไอ้เด็กนั่นหมุนไอ้เด็กนั่นหมุน
อ้าว
ดู
กัปตันติดเรือ
ดูท่า ไอ้เด็กพวกนี้จะพาเรือล่มแล้วล่ะ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยปืนเอ็งไปรับมนุษย์ใครเขามาเนี่ยโอ้โหรับแมลงสาบมาด้วยดูท่าไม่น่ารอดโอ้โหเคิร์ฟเคิร์ฟเคิร์ฟด้วย
โอเค นี่
มิติใหม่แห่งการขับมองเห็นเลยว่ามันอยู่ไหนเอ้ยเออขาดอากาศหายใจเออนี่ไงกลับมาหายใจใหม่ไงเออ
อ่า
เออเป็นไงล่ะ
ไกลแล้วไกลแล้ว
น้ำมืดแล้วนะจะตายแล้ว เด็กบอกจะตายแล้ว
ไปอยู่
เอ้ย เอ้ย เอาว่ะ
ลุงอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังว่ายน้ำอยู่ยังว่ายน้ำอยู่
อดทนไว้
เรือยังไงก็ยังเป็นอย่าง โอเค โอ้อย่างพีค ฉันอยู่กับปีเตอร์อยู่ข้างบน
ไม่ไม่มีละ
อ่า
เอ้าฉลามตายอ๋อ
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดจำไว้
กัปตันวิกวิกกี้
<laughs> LeePungg นี่ตัวตรงๆ
โอ้
เฮ้ยอ้าวโอ้โหไอ้บ้ามันมี Flying Dutchman โอ้โหตลกแล้วพอฉันเป็นฉลามมาเป็นโอ้โห Flying Dutchman ดูแล้วฉลามหน่อมแนมมากเลยเนี่ยฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลยนี่นี่
โอ๊ยเอ้าเอ้า
นี่ มันเห็นได้ไงวะมันเห็นได้ไงวะ มันเห็นได้ไงมันเห็นได้ไง เออเอาสิ เอาสิเอาสิ เอาสิเอ้ยเอาสิเอาสิ
จริงหรือเปล่า
เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิเปิด ยิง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 นี่ยิงยิงจังยิงจังฉันเคยเล่น Maneater มาก่อนด้วยฉันเคยเล่น
เอาเลยจัดการไป
Maneater มาก่อน อาร์ พี จี เหรอ อาร์ พี จี เหรอฮะยิงยิงมาเหรอยิงมาเหรอฮะฮะฮะ
เพื่อทรยศมนุษย์ให้ข้างหน้าเลย
เออเออเอาดิ ฮะ
ข้างหน้ามีอีกไฟอีกดัชแมน
เออเห็นแล้วฉันเห็น เออโอ้โหมันทำอะไรวะเนี่ย
ตอบล่าง โอ้
โอ้เด้
โอ้ยหลบหลบอย่างพิ้ว เอาเลยลูก
เอ้ย
อ๋อเสร็จไปหนึ่ง
ผมมันน่าจะเพิ่มเลือดได้นะ มันน่าจะเพิ่มเลือดได้นะ
โอ้เสร็จไปสอง
ผมมันน่าจะเพิ่มเลือดได้อะ
เขาอยู่ข้างบนเรืออยู่แบบบนกระโดงเสาเลยอ่ะไปลงน้ำแล้วลงน้ำแล้วนั่นนั่นนั่น
เออ
โดนไฟหาง
ไม่ ดูเหมือนว่าเกมแรกจะไม่สำเร็จงั้นเกมถัดไปเกม Build a Boat for Treasure เราต้องสร้างเรือที่คิดว่าแข็งแข็งแรงที่สุดดูนะเปิดแกเป็นเอแกเป็นเอเลี่ยนเนี่ยแกไม่รู้วิธีการสร้างมอเตอร์อย่างนี้นะดูฉันนะแบบนี้นะ
ได้เลยครับ
ดู
ไปกัด
ไปเอากอฉันไว้
ปืนไปด้วย
ชาวโลกเขาเดินเรือกันแบบนี้
โอ้
รู้จักโนอาห์ไหม
รู้จัก
เออเขาไม่ได้สร้างแบบนี้เห็นไหมด้านขวาเราเนี่ยมันจะมีแถบแต่ละแถบถ้าเกิดว่าเราไปถึงแถบนั้นเราก็สามารถที่จะได้ของรางวัลนั้นๆนะเปิด
อ๋อ
นายอยากได้รางวัลอะไรล่ะ
ปืนอยากได้ขนม
อืมขนมไม่มี
อยากได้เงิน
เอาไปว่าเราผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนนายอยากได้อะไรฉันจะหาให้ไอ้ความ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 อ๋อความความความ ดูท่าน่าจะไม่ปลอดภัยนั้นเรือใคร
เรือปื๊ดเอง
เฮ้ยทำไมออกแบบมาได้พิซซ่ามากทำไมนายมีของอะไรแบบนี้แล้วอ่ะไปไปอ่ะไป แล้วกด F คืออะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย ไป ไป มันคือ
มือเราซนนะ
นี่มันนวัตกรรมของเอเลี่ยนเหรอ และปุ่มนี้ล่ะมันคืออะไร วิธีการทำลายพวกหินอุกกาบาตเนี่ย
<laughs> เบด
เออเอาไปว่าวันเนี้ยเป้าหมายของเราอะถึงตรงเอ่อไอ้รูปปลาดาวอย่างเดียวก็ได้อะสีเหลือง
เราเราจะ
โอ้สุดยอดมากเลยเราน่าจะเอาไอเดียเนี้ยไปสร้างเป็นยานของเรานะปื๊ดรู้สึกว่าฝั่งของปื๊ดเนี่ยจะไปก่อนเพื่อนเลยนะ โชคดีนะที่ฉันอยู่ฝั่งซ้าย เออ น่าจะไม่รั่ว
อะไร
เออโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รูปประคำเดี๋ยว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 ไอ้เดี๋ยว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  ตอนแรกเอ้านี่เราผ่านตามที่เราต้องการแล้วนี่
ภารกิจสำเร็จ
เออเอาอีกหน่อยแล้วกันอีกหน่อยแล้วกัน
ไม่นะแมรี่
โอ้ยโอ้ยเปิดเปิดมา
พูดเอา
อยากรู้จริงๆชนชาวเผ่าเอเลี่ยนของแกนี่เป็นยังไงวะนะ ถึงจะคิดค้นสร้างอะไรแบบนี้ได้อยากรู้สภาพยานจริงๆก่อนที่ยานจะพุ่งลงชนกับก้อนหินนะกับภูเขาอะสภาพยานแบบนี้หรือเปล่าถ้าสภาพยานแบบนี้ให้มันพังๆไปเลยไม่ต้องกลับแล้ว มันทำให้เราอยู่ที่สูงได้
ไปแล้ว
เฮ้ยอย่างโกง
นึกว่าชาวโลกเขาขับกันอย่างนี้
ไม่ ไม่ใช่ชาวโลกไม่มีชาวไหนคนขับกันแบบนี้ ดูเหมือนว่าจะจบไปแล้วสำหรับสอง game mode คุณผู้ชมท่านใดมีเกมแนะนำก็บอกกันได้ดูซิว่าเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรสำหรับการช่วยปืด เป็นไงปืด
อืมสนุกมากเลยล่ะ
เฮ้ยนี่แค่จิบจิบนะที่จริงอะถ้าเกิดว่าเราหาเกมเจอนะคงจะมันกว่านี้นี่นี่ถึงกับไปหาเกมเก่ามาเล่นเลยเอ้ยแล้วนี่ไม้อะไรแล้วเนี่ย
อ้าว สงสัยได้จากการเล่นเกมเมื่อกี้
อ้าวคราวนี้ เราก็จะเอาไม้นี้ไปทำอะไรต่อปื๊ด
เพื่อจะเอาไปสร้างบ้านน่ะ
อ้าวแล้วแกทำไมแกไม่ไปสร้างยานของแกก่อนวะดูยานของแกสิ
อ้าว ถ้าสร้างยานมันก็ยังไม่เสร็จนะเราสร้างให้อยู่นอนก่อน
เออก็จริงเพราะว่าไม่ช้าก็เร็วที่นี่ก็จะมืดแล้วรูนั่น ฉันไม่ค่อยไว้ใจกับไอ้รูนั่นสักเท่าไหร่ถึงแม้เราจะเล่นเกมสนุกก็จริงแต่ว่าบางทีคนดูเขาอาจจะหมั่นไส้อย่างว่านะถ้าเกิดว่าเขาคอมเมนต์พิมพ์ขึ้นมาว่าผมล่ะมันไส้ขอภาวนาให้มีปีศาจโผล่ออกมาจากช่องนั้น part ต่อไปเตรียมปีศาจโผล่ออกมาได้เลยแล้วเราก็ต้องรับมือจากมันไม่ก็ถ้าเกิดว่าคนดูเข้าใจดีเขาอาจจะพิมพ์ว่านี่ครับผมมีเกมนี้มาแนะนำลุงพีลองไปเล่นดูเราก็อาจจะได้ของมาจากเกมเกมนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรเพราะเมื่อกี้เราเล่นเกมเกี่ยวกับสร้างเรือใช่ไหมแล้วส่วนประกอบของการสร้างเรือเนี่ยก็มีไม้นั่นก็หมายความว่าเราก็ได้ไม้มา
โอ้โฮ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมผีเราจะได้อะไรมาวะ
นั่นน่ะสิ
ก็เอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับน้องปื๊ดคงต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างๆนี้เลยใครที่มีเกม Roblox อะไรมาให้พวกเราได้เล่นแล้วปื๊ดเขาจะได้กลับไปบ้านของเขาไหมก็ต้องโปรดติดตามกันได้นะอ้าวมันเต้นอย่างนี้เขานี่เขาเต้นกันอย่างนี้เหรอ
ใช่ที่ดาวปืนฮิตกันอย่างนี้
แสดงว่าเรามาจากดาวเดียวกัน แล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
I can see no other way. Stop the fighting, we're late. I can see no other way. When the world is cruel, give it a dark face. You lose when the stakes are high. The only thing that gets you off is a blinded spy. I lost what I thought was mine. Click, click, and the news are out. In every unit, no one knows what's wrong or right. I don't care.